สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 3 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ดาวพุธย้าย ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมิถุน เดี๋ยวเรามาดูว่าพุธเนี่ยดาวพุธย้ายเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมิถุนนะคะ วันที่ 3 สิงหาคม ดาวพุธจะย้ายจากราศีมิถุน ไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ที่กรกฎเนี่ยจนถึงวันที่ 25 สิงหาคม ทีนี้ดาวพุธคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณอะเป็นเรื่องเป็นตัวของตัวคุณเอง คือเป็น ตัวแทนของคุณอะเป็นเรื่องของ ตัวคุณกับพันธุ อยู่ในเรือนกระดุมพระเห็นไหมตัวคุณไปอยู่ในเรือนกระดุมพระคือเรื่องการเงิน แสดงว่าตัวคุณเนี่ยจะมีช่องทางการหาเงินเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือ สภาพ การเงินคุณอ่ะจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น บางคนเก็บเงินอยู่นะคะ มากน้อยก็แตกต่างกันไปเนาะ บางทีบางคนเนี่ยคำพูดคุณก็เป็นเงินเป็นทองทำให้เกิดรับผลได้ก็ค้าขายได้ของแต่ละคน แล้วทีนี้ดาวพุธคุณเองก็เป็นดาวเจริญพันธุ พันธุอยู่ในกระดุมพระเนี่ยมองว่า บางคนเนี่ยจะมีโชคลาภจากคนในครอบครัว หรือคุณแม่ก็ได้ให้โชคลาภ หรือถ้าที่บ้านคุณมีธุรกิจเป็นลักษณะเป็นกงสีเนี่ย คุณก็จะได้ส่วนแบ่งตรงนั้นด้วยนะคะ หรือจะได้บ้านได้รถได้ที่ดินก็ได้ หรือ คุณซื้ออะไรไว้เนี่ย เมื่อก่อนหน้านี้คุณซื้ออะไรไว้เนี่ยสิ่งที่ซื้อไว้เก็งกำไรอ่ะสิ่งนั้นน่ะจะมีราคาเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของบ้านรถที่ดินทองก็ได้ค่ะ อาจจะมีราคาเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลาเนี้ยเนาะ แต่ทีนี้ นิดนึง เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ย มันก็จะมีบางคนที่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ แต่ทีนี้ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าพุธของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมคะยังไงเนี่ยถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นสำหรับบาง คน คุณจะได้รับความช่วยเหลือ จาก มิตรสหาย ของคุณนะคะทำให้ปัญหาตรงนั้นนะคลี่คลายไปทางที่ดีรวมถึงอาจจะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าคนที่ เคยเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็ได้ เพราะอะไรอ่ะพุธเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนราศีกรกฎคือดาวจันทร์คู่มิตรกันเขาเป็นคู่มิตรกัน ถึงบอกว่าถ้าบางคนมี ปัญหาติดขัดคุณได้รับความช่วยเหลือ จากมิตรคุณเองหรือจาก เขาเรียกว่าคนที่ทำใน ธุรกิจเดียวกันอะไรก็ได้นะต้องดูแต่คนนะคะ ทีนี้ อย่าลืมนะ ใน คุณยังมีดาวอังคารเนี่ยอยู่ในเรือนพุธ ซึ่งดาวอังคารอยู่ในเรือนพุธเนี่ยเขาเรียกคู่วาทะคู่ขัดแย้งเป็นเรื่องอะไรล่ะ ดาวอังคารคุณเป็นเจ้าเรือนอริ อริเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุ แล้วก็อังคารก็เป็นดาวราภะอยู่ในเรือนพันธุเหมือนกัน มองงี้ว่าบางคนน่ะอาจจะมีใครเขาพูดถึง ในทางที่ไม่ดีกับคนในครอบครัวคุณเองก็ได้ อันนี้คือต้องปล่อยไปนะ ไม่ว่าใครก็พูดอะไรในทางที่ไม่ดีก็เราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปต่อรองต่อเถียง ปัญหาก็ไม่เกิดขึ้นนะ หรือถ้าเรามี หลักฐานนั่นน่ะเราค่อยไปดำเนินคดี อย่างนั้นดีกว่า เพราะถ้าเราไป ต่อรองต่อเถียงกันเกิดขึ้นเนี่ย เราไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นเขามีอาวุธไหม ถ้ามีอาวุธปุ๊บ มันมีโอกาสที่เจ็บตัวได้อะไรเงี้ย เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าอังคารกับเสาร์เนี่ยยังเล็งกันอยู่ถึง 23 สิงหาคมนะ แล้วก็ อังคารเนี่ย ดาวเจริญอริเล็งกับเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจริญมรณะ <coughs> ก็มองว่าปัญหาเนี่ย มันอาจจะจบสิ้นไปได้ จบสิ้นไปได้คือว่าบางคนเนี่ย แยกกันไป จบแล้วคือแยกกันไปเลยไม่มีปัญหาอะไร แต่บางคนถ้ามันยังไม่จบ มันอาจจะช้าสิ่งที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะช้าที่จะทำให้ปัญหาตรงนั้นน่ะ กว่าจะจบได้มันยืดเยื้อก็ได้ค่ะ เพราะว่าเสาร์อ่ะมันช้าอยู่แล้วการโคจรเขา ก็ดูดีๆนะ แต่ทุกอย่าง ทุกคนระมัดระวังได้ว่า เรารู้แล้วนี่ อังคารอยู่ในพุธ ถ้ามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น <coughs> เราก็ระมัดระวังรวมถึงอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับบ้านคุณเองก็ได้ค่ะ บ้านรถที่ดินอย่างเงี้ย ก็ดูกันให้ดีๆนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ ลองไปปรับเปลี่ยนกันนะ ทีนี้ ดาวอังคารเองเป็นดาวเจริญราภะ ราภะอยู่ในพันธุ มองนี่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของมีการ รับผลคุณจะอยู่ มีการซื้อมาขายไปเรื่องของบ้านรถที่ดิน คุณอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ได้นะ หรือในเรื่องของสัญญาเองก็ตาม ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง หรือบางคนอาจจะได้เรื่องของมรดก มรดกได้มาเนี่ยมันอาจจะมีการแบ่งที่ เขาเรียกว่า มีการแบ่งสรรปันส่วนไปก็ได้ บางคนอาจจะได้ อย่างเช่นที่ดินนะ บางคนอาจจะได้ที่ดี บางคนอาจจะที่แบบไม่ดีก็ได้ อย่างเงี้ย คือก็ต้องดูว่าใน ช่วงนั้นน่ะ แต่ละคนมีการ พูดถึงเรื่องมรดกไหมนะคะ ต้องดูดีๆนะ ทุกอย่างเนี่ย นักคิดว่า ถ้าทุกคน ไม่ใจร้อน ไม่หุนหันพลันแล่น มีอะไรคุยกันด้วย คำพูดเจรจากันดีๆเนี่ย ทุกอย่างปัญหาเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยากนะ บางคนถ้ามันเกิดขึ้นได้ มันก็อาจจะเกิดขึ้นนิดเดียว บางคนอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ถ้าทุกคนรู้แล้วนี่ ว่า ดาวอังคารเป็นแบบนี้ อยู่ในเรือนแบบนี้ ก็ระมัดระวังกันนิดนึงเนาะ เรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ หรือเรื่องคำพูดต่างๆก็ตามนะ แม้กระทั่งการพูดจาหลอกลวงก็เหมือนกัน ระมัดระวังด้วยค่ะ ก็คือในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ